สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะทำการตรวจซ่อม เจ้า Spark R นะครับ ยามาฮ่า สปาร์ค R อาการที่ลูกค้าแจ้งเข้ามานะครับที่ นำมาซ่อมก็คือ เวลาลูกค้าเลี้ยวนะครับ หรือว่า เวลาจะเข้าโค้งเนี่ย รู้สึกว่ารถมันสั่นหรือว่าสะบัดนะครับ รถมันส่ายสะบัดนะครับ จากการวิเคราะห์นะครับก่อนที่จะลงมือทำต้องวิเคราะห์ก่อนว่าสาเหตุจากอะไร เราจะทำแบบไหนถึงจะรวดเร็วแล้วก็ตรงจุดนะครับ ผมก็ทำการโยกนะครับทำการเช็คด้วยการโยกก่อน โยกสังเกตไหมครับว่า ถ้ารถทั่วไปถ้าเป็นตระกูลเวฟเนี่ย ถ้าเป็น ในส่วนของ ชุดคอชุดเดียวที่ไม่แบ่งแยกแฮนด์ออกจากกันนะครับ ชุดนี้เขาจะแยกกัน แล้วก็ขยับดูก่อนนะครับ จะสังเกตว่ามันโยกได้ ก็วิเคราะห์ได้เลยนะครับว่าชุด ลูกยางรองแฮนด์นี้สึกหรือเสื่อมสภาพนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นกันเยอะมาก แล้วลูกยางรองแฮนด์นี่อยู่ตรงไหนนะครับ มาดูตรงนี้นะฮะ อันนี้คือผมถอดออกนะครับ ชุดเรือน หน้าปัดด้านหลัง แล้วก็ชุดไฟหน้าเนี่ยถอดออกก่อนนะครับ ถอดออกก่อน แล้วก็ดึงขึ้นมา ยกขึ้นมานิดนึงนะครับ อย่าดึงแรงเพราะว่าพวกนี้เปราะบางมาก ยิ่งเป็นรถเก่าๆแบบนี้ นะครับ ถอดชุดไฟหน้าออกนะครับ ไฟหน้าไฟเลี้ยวออกให้หมด ถอดแล้วต้องจำให้ได้นะครับ <laughs> ถอดแล้วจำไม่ได้ในงานเข้านะต่อไฟ ใส่กาวต่อกาวใส่ไฟแล้วไฟขาดนะครับ ในการที่เราจะดึงอะไรขึ้นเราต้องสังเกตดีๆว่ามันจะหลุดไหมนะครับ มีอะไรชำรุดหรือเปล่านะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้2อาการก็คือเร่งสายคันเร่งขาด นะครับ สายคันเร่งขาด แล้วก็ ชุดคอเนี่ยมันหลวมนะครับ ลูกยางอยู่ไหนบ้างนะครับ ลูกยางของเจ้าตัวนี้ก็จะมีอยู่ 3 จุดนะครับ นี่จุดที่1นะครับ กล้องโฟกัสหรือไม่ ไม่โฟกัสด้วยหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ไม่ใช่ยางของมันนะเนี่ย ไม่ใช่ยางของเขานะครับ ของเขาจะเป็นยางลูกโตๆนะครับ จะขันล็อกจากด้านล่างขึ้นมาน็อตเบอร์12 ตัวนี้น่าจะเป็นยางตัดยางในมอไซค์ลองเฉยๆ ก็เลยเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นนะครับ อันตรายนะครับขับเร็วๆนี่ไม่เข้าโค้งนะครับ โทษแต่โชคชะตาไม่ได้นะครับ นี่แหละความปลอดภัยและก็ความ ที่ เราอาจจะ ใช้วิธีทางลัดเกินไปนะครับ แต่ส่วนด้านหลังนี่เป็นลูกยางตัวเดิมแล้วก็รองด้วย เป็นลูกยาง เดี๋ยวไม่เห็นไม่ชัด เป็นตัวเดิมนะครับ ไม่มีอะไรรอง แสดงว่าเขาทำแต่ด้านหน้ามา เขาไม่ได้ทำด้านหลัง นะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ถอดชุดด้านหลังเราจะมองไม่เห็นนะครับ นี่ถ้าเราจะเห็นแค่2ตัวด้านหน้า เดี๋ยวเราถอดชุด เรือน ออกมานะครับ ชุดฝาครอบด้านหลังเป็นเรือนไม้ เราก็จะเห็นน็อตอีกหนึ่งตัวนะครับ สรุปว่า ยางรอง แฮนด์นะครับ จะมีอยู่ 1 จุด 2 จุดและ 3 จุดนะครับ ถ้าเราซื้อมา หรือว่าที่ผมสั่งมาก็จะมีอยู่ 3 ตัวนะ แบบนี้เขาจะเรียกว่ายาง รองแฮนด์นะครับ ใช้กับใบร้อยได้ นี่คืออาการของเจ้าตัวนี้นะครับ ที่ฮิตมากเลยนี่สปาร์ค ยามาฮ่า สปาร์ค R นะครับ เป็นเกือบทุกคัน แล้วก็สาเหตุต่อมานะที่จะเสียบ่อยๆป๊อกกี้ ออกก่อนเดี๋ยว คาสตาร์ทนะครับ รุ่นนี้จะเสียบ่อยมากเลย คาสตาร์ทนะครับ เดี๋ยวก็รูด เดี๋ยวก็รูด แป๊บเดียวรูด แป๊บเดียวรูดนะครับ เป็นบ่อยมาก ผมขอเสริมแล้วกันนะครับ <laughs> ว่า ไม่อยากให้เชื่อมนะครับ ก็ควรที่จะเปลี่ยน100กว่าบาท200บาทนะครับ เพราะว่าถ้าเราอยากจะซ่อมเครื่อง หรือว่าเราอยากเปลี่ยนใหม่นี่มัน ไม่ค่อยคุ้มกับเวลาที่เราต้องมารอนาน เพราะว่ากว่าช่างเขาจะเจียเหล็กก็ไม่ใช่เหล็ก ร้อยนะครับ เหล็ก 100% นั่นเนี่ย ก็เป็นเหล็กหล่ออีก เชื่อมก็ติดบ้างไม่ติดบ้าง ก็จะทำให้ต้อง ทำงานวนๆอยู่กับสิ่งเดิมๆไม่ไปไหนนะครับ ก็คือกว่าเราจะทำเครื่องเราต้องมาเจียออกก่อน หรือเราจะเปลี่ยนคาสตาร์ทวันหนึ่งเราอยากเปลี่ยนขึ้นมา ก็ต้องเสียเวลาเจีย ซึ่งการเจียก็มีสะเก็ดไฟนะครับ เผื่อกระเด็นมาใส่ชุดเชื้อเพลิงเนี่ย น้ำมัน แก๊สโซฮอล์เราเนี่ย มันไม่คุ้มกับสิ่งเล็กๆน้อยๆพวกนี้นะครับ ผมก็เข้าใจว่าบางท่านอาจจะงบไม่เพียงพอนะครับ ก็เข้าใจกันอยู่นะครับ ก็อยากให้แนะนำในสิ่งที่มันดีกว่านะครับโอเคครับผม เพราะว่า ผมก็เคยทำเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่เคย สำหรับการถอดนะครับ ก็จะมีอยู่ 3 จุด ก็คือน็อตเบอร์12 3 ตัว แล้วก็คลายแล้วก็ยกขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนลูกยางนะครับ ใส่เข้าไปใหม่ 3 ลูก ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะไม่มีอะไร มากเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของการเปลี่ยน ยางรองแฮนด์นะครับ ผมกลัวคลิปว่ามันจะยาว เป็นว่าก็ฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะมีคลิป ที่จะลงอีกเยอะแยะนะครับ ก็มีงานซ่อมหลายๆอย่างนะเป็นเครื่องซักผ้า ตู้เย็นนะครับ เครื่องเสียง จักรยานมอเตอร์ไซค์ คันนี้ก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็จะเป็น ลายต่อไป <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดถูกใจกดติดตามให้กับ ผมด้วยนะครับกับทางช่องด้วยนะครับ เพราะว่า เมื่อลงคลิปใหม่ๆ ทุกท่านก็จะได้เห็นคลิปใหม่ๆทันทีนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ มี ข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษา สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ